ข่าวแรกของเราครับเราไปดูความยอดเยี่ยมของทัพนักกรีฑาพาราไทยกันก่อนเลยครับเมื่อวานที่ผ่านมาได้มาแล้วหนึ่งทองแดงวันนี้ครับบวกเพิ่มได้อีกสองเหรียญทองครับในการแข่งขันศึกกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินเดียครับ
ชัยวัฒน์รัตนะ
การแข่งขันกรีฑาพาราชิงแชมป์โลกครับ New Delhi World Para Athletics Championship สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินเดียนะครับไฮไลท์ของการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาครับอยู่ที่
ไปแล้วครับ ชัยวัฒน์นะครับ ใส่เสื้อสีแดงนะ วินสีขาวนะ
Wheelchair Racing สี่ร้อยเมตรชายคลาสทีสามสิบสี่รอบชิงชนะเลิศครับ
มาแล้วเขาออกตัวดีด้วยครับ ชัยวัฒน์เองก็พยายามที่จะรวบ
โดยนักกีฬาไทยครับมีเจ้าบีมครับชัยวัฒน์รัตนะนะครับเจ้าของเหรียญทองพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ลงทำการแข่งขันครับซึ่งในรอบคัดเลือกเนี่ยเมื่อวานเราได้รายงานไปแล้วนะครับว่าบีมชัยวัฒน์เนี่ยสามารถทำลายสถิติโลกได้ครับที่เวลา สี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ วินาทีครับซึ่งเป็นการทำลายสถิติของออสตินสมีนนะครับจากแคนาดาครับที่เคยทำไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ครับที่เวลา สี่สิบแปดจุดศูนย์หก วินาทีครับ ขณะที่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้นะครับบีมชัยวัฒน์รัตนะครับก็ยังคงรักษาฟอร์มของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นี่ครับสปรินต์เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับด้วยเวลา สี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีครับคว้าเหรียญทองไปครองครับ เหรียญเงินครับลิสแมคคาเคนจากออสเตรเลียครับเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่สิบแปดจุดหกเจ็ด วินาทีนะครับและเหรียญทองแดงครับออสตินสมีนจากแคนาดาครับเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่สิบเก้าจุดสี่สาม วินาที อันดับสามออสตินสมีนนี่เคยเป็นเจ้าของสถิติโลกนะครับแต่ก็ถูกเจ้าบีมชัยวัฒน์ของเราครับทำลายไปโดยทำลายไปในรอบคัดเลือกครับนี่ครับ คนทางซ้ายครับสถิติแชมป์โลกเก่านะครับส่วน ของไทยครับคนกลางครับบีมชัยวัฒน์ครับเจ้าของสถิติคนปัจจุบันครับ ไปต่อกันที่ wheelchair racing สี่ร้อย เมตรชายคลาส ที ห้าสิบสาม ครับนี่ครับเต็งหนึ่งของไทยครับ กรพงศกรแปรยอครับเต็งหนึ่งของรายการนะครับและก็เป็นเจ้าของสถิติโลกในรายการนี้ด้วยนะครับเป็น สี่ร้อย เมตรคลาส ที ห้าสิบสาม เนี่ยกรเป็นเจ้าของสถิติโลกนะครับที่เวลา สี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีครับซึ่งผลการแข่งขันครั้งนี้นะครับกรพงศกรแปรยอครับก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับและตอกย้ำการเป็นเบอร์หนึ่งของคลาสนี้นะครับโดยการออกนำแบบม้วนเดียวจบครับเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับด้วยเวลา สี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง วินาทีครับคว้าเหรียญทองไปครองครับและเป็นเหรียญที่สองนะครับของทัพนักกีฬาไทยในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับขณะที่เหรียญเงินในคลาสนี้นะครับเป็นของโยบองยุนครับจากเกาหลีใต้ครับเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่สิบเก้าจุดสองเก้า วินาทีครับและเหรียญทองแดงครับเป็นของวิตาลีกริเชนโกนะครับจากชาติเป็นกลางครับเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่สิบเก้าจุดสามเจ็ด วินาทีทำให้ตอนนี้นะครับในการแข่งขันกรีฑาพาราชิงแชมป์โลกครับที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียเนี่ยทัพนักกรีฑาคนพิการไทยนะครับคว้ามาได้แล้วสองเหรียญทองกับหนึ่งเหรียญทองแดงครับ และสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันกรีฑาพาราชิงแชมป์โลกนะครับในวันนี้ครับจะมีการถ่ายทอดสดนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึง สิบสามนาฬิกานะครับก็รอติดตามกันครับกับการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับของศึกกรีฑาพาราชิงแชมป์โลกครับมาให้กำลังใจนักกรีฑาคนพิการทีมชาติไทยกันครับ
ในการแข่งขันกรีฑาคนพิการชิงแชมป์โลกนะคะมีนักกีฬาไทยหลายคนค่ะที่เดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันและหลายคนเองก็มีลุ้นนะคะในการที่จะคว้าเหรียญรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นฝากส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬากีฬาทัพนักกีฬาพาราไทยกันด้วยนะคะ